เก็บไปน้ำในแม่ติ
อืมเอาละมาเก็บ
นี่ พี่น้องกำไปเก็บไปจักสองสามกำก่อนก็ได้ดอกมัน ก็ไปเก็บไปเบิ่งกันนะกำสิบบาทมันใหญ่ปานใดพี่น้องมันก็ดีกว่าในเมืองอยู่เด้
ไว้ขายดีขึ้นหยังนี่เมื่อวาน
เนาะอยู่ในเมืองนี่บ่แม่นสิจักหน่วยเหรอ
อืม ไม่เลี้ยง บ่หูน้ำเขาดอกเขาขายกำยี่สิบ
<laughs> ปานางเจ้านุ่งส่งถือทางบ่นี่
ถือมันเป็นช่วงนี้
ถือโอ้มันเป็นถงข้างหลัง
เออมันเป็นถุงข้างหลังมันมาเก็บ
<laughs> สัมผัส สัมผัสกัน อัน
อืม
หอดนุ่งกางเกงถือทางบ่ว่าสนอก
<laughs> เขาคือสิหัวเนาะ
<laughs> คือเป็นถงมาอยู่ดากมันเป็นทรงนี่เองว่าซั่น
อืม เป็นถุงช่วงนี้จะว่าทั้งหน้าทั้งหลังมันจะแถมจังได
อืม นั่นตีสิบบาทอ่ะ ได้ไปนั่น
นี่ได้สิบบาท
ฮะ
นี่ละ
นี่ละสิบบาทพะนะกำใหญ่คักใหญ่เนี่ยเลยมึง ดก
นี่คันคันเฮาบ่เฮ็ดข้างแบบนี้
ดกจนป่านางอยากให้มาเบิ่งซอยนี่หรอ
คันคันเฮาบ่เฮ็ดข้างแบบนี้ปกติมันสิพับ
โอ้มันสิพับหน่วยมันสิบ่งาม
มันสิบ่งาม
แม่นอยู่ดอก อันนี้คือปลูกอัน เฮ็ดเฮ็ดอันเอาเสียกขึงไปพร้อมกันกับตอน ตอนเขาว่าท่านใหญ่แม่นบ่
แม่น ตอนว่าท่านใหญ่
อืม
อืม เฮาก็เก็บหน่วย
ว้าเราเบิ่งหน่วยบักตัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่แม่นโปดโป้แตงโมแตงกัว ทั่วแถมพร้อม นี่ ปุละกำสิบบาท <laughs> กำสิบละบาทกำเอาไงพี่น้องเอ้ยมือแรงไปเด้อตลาดนัดนี่ ตลาดนัดวันอาทิตย์นี่
บ้านตะจง
บ้าน บ้านตะจงนี่ตำบลตลาดไซอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ ขันเฮ็ดจังสี่มีรายได้ดีเนี่ยเนาะ
ใช่ บัวคือเลขคือบัว
อืม
คือเลขก็จักว่าสิถือคือว่าถือกันนี่มีแต่สิได้กับได้เนาะ
แม่น ได้ใบเงินใบยี่สิบ อันซุมือซุมือใบยี่สิบอัน ก็บ่แม่นหน่อยบาทเด้ใบยี่สิบเพิ่นก็สิซื้อผู้ละสองกำสองกำหมดเด้ โอ้ย เอาให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะ
อืม
เก็บแต่ว่าเราสิมาเก็บต่ออยู่ เพราะว่าเก็บบ่ทันถั่วปลาเราย่างมั่วไปทั่ว ที่จริงเขาต้องเก็บเป็นร่องเนาะ
อืม
โอ้ยอันเจ้าของคนกับบ่ใส่หมวกพี่น้องคอยเราฮ้อนแทนเว้ย
เหี้ยแตกเหี้ยแตนเนาะ
เฮียแตกเฮียแตนเลยเบื้องนั้น
ไป
สู้ๆจ้าปะนาง
อืม
สุดยอด